นี่เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ ก็เป็น ผลิตภัณฑ์จากดีฟนะครับเป็นยาสลบนะครับ ฉีดยาปลานะครับเนี่ยเพื่อจะฉีดยานะครับทำการรักษาปลานะครับ ก็จะใช้ยาสลบตัวนี้นะครับอัตราส่วนนะครับที่เขาแนะนำมาก็ หนึ่งมิลลิลิตรนะครับต่อน้ำสิบลิตรนะครับ อันนี้ท่านใดที่จะทำศัลยกรรมปลานะครับถ่ายรูปปลานะครับก็ จะสามารถถ่ายภาพปลาที่นิ่งได้เดี๋ยวเราจะ ไปทดสอบนะครับ ทดสอบคุณภาพของ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับว่า ดีแค่ไหนนะครับอันนี้แอดมิน ก็นำมาจำหน่ายให้ แฟนร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคาร์ฟนะครับท่านใดที่ ใช้ยาสลบนี้เพื่อ ตกแต่งปลานะครับเพื่อรักษาปลานะครับเอาไว้ฉีดยาปลานะครับวางยาสลบนิ่งๆนะครับอันนี้ก็ เป็นผลิตภัณฑ์สูตรพิเศษนะครับที่ออกแบบ มาโดยเฉพาะนะครับทำให้ปลาสลบระงับการเคลื่อนไหวนะครับชั่วคราวนะครับ ช่วยลดความเครียด ความเสี่ยงของการบาดเจ็บจากการบอบช้ำจากการกระโดดนั่นเองนะครับหรือ ในกระบวนการขนส่งนะครับรวมถึง ทางการแพทย์นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็เรียกว่าไม่เป็นอันตรายต่อ น้องปลาเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ลดความเครียดของปลาได้ด้วยนะครับ ทำให้ปลา สงบลงนะครับใช้สำหรับ การขนส่งปลานะครับ ผ่าตัดเล็กๆนะครับ หรือ ศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ใช้สำหรับเพาะพันธุ์นะครับตอนที่ฉีดฮอร์โมนได้ด้วยนะครับ หรือการผสมเทียมนั่นเองนะครับ ไม่ระคายเคืองต่อปลานะครับแล้วก็ไม่ทิ้งคราบมันไว้บนผิวน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของดีฟเนี่ยจะ ปกติแอดมินใช้ยาสลบญี่ปุ่นนะครับแต่ก็ ต้องมาดูว่า อันนี้เป็นบริษัทของคนไทยด้วยนะครับก็ นี่ก็ ผลิตตอน สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็หมดอายุ สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ใช้กันยาวๆเลยนะครับ เรามาลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองผลิตภัณฑ์ของดีฟนะครับ นี่แอดมินก็ใช้ ของดีเลยนะครับสำหรับ เพื่อ ประสิทธิภาพนะครับในความนิ่งของน้องปลานะครับเดี๋ยวเรามาทดลองนะครับ ตัวดีฟ ยาสลบตัวนี้นะครับ กับน้องปลาชุดนี้นะครับไดนิชิโคยฟาร์มนะครับ โชว่านะครับก็ เป็นโชว่าที่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ยาสลบนะครับเดี๋ยวเรามาลองโดสที่ ทำให้เขานั้นสงบลงนะครับก็เคลื่อนที่ช้าตอนนี้ดูจะ เคลื่อนที่เร็วนะครับบันทึกภาพวิดีโอนั้นอาจจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวมาลองผลิตภัณฑ์ของดีฟกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวเปิดฝาออกมานะครับ ก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้แอดมินได้ตักดู เนื้อยาสลบแล้วนะครับก็ปรากฏว่า เป็นออกมันๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูกลิ่นนะครับ กลิ่นนั้นไม่ฉุนนะครับ อืมเดี๋ยวลองดูเวลาถ่ายรูปปลานี่แอดมินจะใส่ไปน้อยๆก่อนนะครับนี่ อืมออกคล้ายๆกับยาสลบญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรา อืม ลองน้อยๆก่อนนะครับ ก็นิดหน่อยนะครับ น้ำ ก็ที่ใส่ก็ค่อยๆใส่นะครับไม่ได้แบบ เขาบอกว่าหน้าน้ำไม่มันเลยนะครับ ก็ต้องลองของคนไทยดูนะครับ อันนี้ก็เป็นไดนิชิโคยฟาร์มนะครับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ดูรายละเอียดน้องปลาไปใกล้ๆนะครับ ปลาซึมลงหรือยังนะครับก็เคลื่อนที่ช้าลงนะครับ แต่ยังไม่แบบ ให้ยายังเข้าไปผสมกับน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบแบบถ่ายภาพนะครับ ภาพที่ได้นะครับอันนี้เป็น หลังใส่ไปนิดนิดเดียวนะครับก็ดูนิ่งๆขึ้นนะครับ ที่ช้าลงนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปลองเพิ่มโดสอีกนิดนึงนะครับ เพื่อแบบ ความคมชัดนะครับของวิดีโอนะครับเราต้องให้น้องปลานิ่งที่สุดนะครับ เพิ่มโดสกันนะครับ หลังจากเพิ่มโดสแล้วนะครับก็ ที่เห็นนะครับว่าน้องปลาว่ายช้าลงนะครับ เนี่ยเราก็จะสามารถได้วิดีโอที่แบบ มีความคมชัดนะครับสามารถเก็บรูปภาพได้นะครับ เวลาถ่ายภาพไม่ควรให้น้องปลานิ่งจนเกินไปนะครับ แต่ละตัวก็จะ ความยากของการถ่ายภาพก็จะขึ้นอยู่กับ ขนาดของปลาด้วยปลาแต่ละตัวนั้น เรียกว่าความนิ่งไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าน่าจะ ได้ที่แล้วนะครับ นี่ก็ แบบ slow motion นะครับ ถ่ายภาพได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปบันทึกภาพนิ่งกันนะครับ แอดมินขออนุญาตนะครับได้ใช้ยาสลบแล้วก็ขอบันทึกภาพนิ่งกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ นิ่งดีเหมือนกันนะครับสำหรับยาสลบจากดีฟนะครับ เป็นยาสลบของบริษัทคนไทยนะครับ ก็คุณภาพก็ได้เหมือนกันนะครับเนื้อ อ่ากลิ่นแล้วก็ไม่ไม่ฉุนนะครับแต่ออก นะครับออกแนวแบบยาสลบญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับมีความ smooth นะครับ ไม่แบบ สงบแบบดิ้นนะครับก็สงบแบบ smooth นะครับ นี่ฮะ ก็จะปลอดภัยต่อน้องปลานะครับ เราไปทดสอบ การถ่ายภาพกันเลยนะครับ